หมอลำพาไปเพลิน Channel โอ้โหสะออนความสุขจริงๆนะครับกับมิตรรักแฟนเพลงที่เข้ามาต่อคิวต่อแถวนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับสะออนพี่น้องมาต่อคิว ถ้าซื้อบัตรจองตั๋วเนี่ยสะออนความฮักความแพง อีพ่ออีแม่บัตร 120 บาท มาเลยครับมาช่วยกันสนับสนุนศิลปินไทยนะครับ ที่วัดหนองแคนตำบลหนองม่วงโคกสูงสระแก้วเด้อพี่น้อง นะไอ้เบิร์ดก็กล่าวมาแล้วนะครับว่าการันตีเลยว่างานนี้นี่คนปังมากๆ คนเต็มพิกัดสุดๆเลยนะครับ เอาให้สังกะสีแตกไปเลยนะพี่น้องนะ ยังไงก็ ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ รักครอบครัวเสียงวิหคนะก็ต้องรักตัวเองกันด้วยนะครับ เวลาขับรถขับลาเนี่ยก็ต้อง ดูแลตัวเองกันด้วยนะพี่น้องนะแม่ๆทุกคนก็อายุเยอะกันแล้ว ขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใครที่มากับลูกกับหลาน ก็ต้องบอกลูกบอกหลานนะครับ ว่าขับรถเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวแม่ๆจะ เป็นอะไรไปนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะเพราะว่ามากับผู้สูงอายุ <laughs> แซวๆเล่นนะครับเฮ้ยไม่ใช่สิแม่ๆเขาแข็งแรงนะครับ สุขภาพดีเพราะอะไรครับ เพราะว่างานนี้คือจัดเต็มเลยเราจะพาแม่ๆเนี่ยไปม่วนหน้าเวที <laughs> นะครับ ไปเต้นหน้าเวที เต้นหน้าห้านนะเขาบอกหน้าห้านมันหมานไปเลยนะครับ คืนนี้ก็ปังๆไปเลยนะครับ กับเสียงวิหกนกพงศกรนะยังไงก็อัปเดตให้ดูกันแล้วนะครับบ่าวบนนครินทร์เนี่ยเขาก็จะแบบอัปเดตตลอดเลยทางแอดดิวก็จะมาเล่าข่าวให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับ ในงานนี้เดี๋ยวจะมีอะไรคืบหน้าเราจะมาบอกกันอีกทีนะครับ แต่ที่รู้คือคนเนี่ยมาทุกทั่วสารทิศเลย แล้วก็สังกะสีงานนี้รับรองแตกแน่นอนนะ รู้สึกงานนี้เนี่ยจะใกล้ๆกับวัดด้วยนะครับ มีคนมาขายสินค้าเร่ขายของกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็คนเนี่ยเยอะมากๆ เป็นมหกรรมที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะกับงานนี้อยากให้ทุกคนได้ไปจริง ๆ เลยนะครับ ใครที่อยู่แถวตำบลหนองม่วงนะครับ โคกสูงเนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมสนุกนะครับ แล้วก็ไปซื้อบัตร 120 บาทได้เลยนะ เพราะว่างานนี้เสียงวิหคเขา การันตีอยู่แล้วว่า ของเขาดีครับ ศิลปินดีคุณภาพ งานดีทั้งตัวหน้าตาศิลปินเองหล่อสวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต่อให้ไม่มีน้องอาอาย งานนี้พ่อนกก็จัดเต็มนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ งานนี้สุดยอดมากๆ อันนี้แอดดิวการันตีอีกทีหนึ่งนะ confirm เลยว่าดีจริงๆนะครับ ยังไงอยากให้มากันเยอะๆเนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะบอกอีกทีละกันครับ สวัสดีครับ